สมาชิกสภานิติบัญญัติอาวุโสของสหรัฐยืนยันว่าวอชิงตันสนับสนุนไต้หวันในการต่อต้านการรุกรานจากจีน โดยผู้แทนไมเคิล แมคคอลซึ่งเป็นหัวหน้าคณะกรรมาธิการกิจการต่างประเทศของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐพร้อมด้วยสสจากพรรครีพับลิกันและเดโมแครตเดินทางเยือนกรุงไทเปและเข้าพบกับประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อของไต้หวัน พร้อมกล่าวว่าเขาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐยืนหยัดสนับสนุนไต้หวันเนื่องจาก3วันหลังจากที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของไต้หวันเข้าสาบานตนเข้ารับตำแหน่งมีเรือรบและเครื่องบินรบของจีนได้ล้อมไต้หวันไว้โดยกล่าวอ้างว่าเป็นการฝึกซ้อมความสามารถในการยึดเกาะไต้หวัน อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีของไต้หวันได้กล่าวขอบคุณสมาชิกสภานิติบัญญัติของสหรัฐที่ให้การสนับสนุนโดยกล่าวว่าตนนั้นหวังว่ารัฐสภาสหรัฐจะช่วยเหลือไต้หวันในการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านการป้องกันตนเองต่อไปพร้อมประกาศว่าจะยกระดับการปฏิรูปและสนับสนุนการป้องกันประเทศเพื่อแสดงให้โลกเห็นถึงความมุ่งมั่นของชาวไต้หวันในการปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเขาอีกด้วย